ไทก้าครับทำอะไรอยู
แม่ใหญ่มนกับห่ลานเนี่ยนะนั่ง
มาห้องมาไห้เลย
ข้อยไปรับมามื้ออื่น
ฮะเบิ่งอยู่บ่
ฮะ เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งร้านนี่แน่
เบิ่งหยัง
นี่เด้นี่จะไปเอามาหาประเด็
บ้าสิเมือแล้วมื้ออื่น
เพิ่นสิเมื่อแล้ว เพิ่นมาจังบูมาเมื่อไหว
อืมแสดงว่าต้องอยู่อีกมื้อหนึงลุง
บ่บ่ซื้อตั๋วไว้แล้ว ซื้อตั๋วไว้รถ
มาเฮ็ดหยัง
รถออกหา รถออกห้าโมงครึ่งมาเล่นซื่อซื่อเนาะ
โอ้
คิดอยากมาก็มาตั่วอาชีพอิสระเนาะ
หาโมงครึ่งยามใด
ห้า ห้าโมง รถห้าโมงแลงมื้ออื่นน่ะ
โอ้ ยามมื้อแลง
อืม มาจะคิด คิดฮอดแม่คิดฮอดแม่ก็มาเท่านั้นตั่ว
คือจะมาก็มา
มันสิมีหยัง คนอยู่ไกลเนาะ
ก็มานั่งเครื่องมาว่ะจังไหว
นั่งเครื่องจั่งใด เอาเงินไสนั่งเครื่อง
เอาไปยังโซ่เงินอยู่บ่หั่น
<laughs> เอ้า ใช้หนี้ใช้สินเขามันก็เบิดตั่ว
ไอ้ก้า